You know what รู้หรือไม่จริงๆแล้ววัวกระทิงไม่ได้ไม่ชอบสีแดง เรามักจะเห็นนักสู้วัวกระทิงหรือว่ามาทาดอร์ใช้ผ้าคลุมสีแดงเนี่ยยั่ว เฮ้ยไม่ใช่ยั่วอย่างนี้ให้วัวโกรธราวยังกับว่ามันเกลียดผ้าแดงซะอย่างนั้นอะซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมมาจากประเทศสเปนเทศกาลสู้วัวเนี่ยที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเทศกาล San Isidro แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัวกระทิงนั้นตาบอดสีมันมองภาพทุกอย่างเนี่ยเป็นสีขาวดำผ้าแดงเนี่ยจึงไม่มีผลต่อวัวกระทิงเลยแต่สิ่งที่จะทำให้วัวโกรธและแสดงความก้าวร้าวออกมานั้นเป็นเพราะว่าวัวทุกตัวก่อนที่จะมาลงสนามเนี่ยต้องถูกทำให้บาดเจ็บเสียก่อนจะทำให้มันโมโหแล้ววิ่งขวิดทุกอย่างที่เคลื่อนไหวไม่ว่าจะอะไรก็ยั่ววัวได้ กรูกรูกรู เรื่องน่าเศร้าก็คือในแต่ละปีมีวัวกระทิงมากกว่า สี่หมื่น ตัวถูกสังหารในสังเวียนโดยจะเอาดาบแทงที่โหนกคอแล้วก็ทะลุถึงหัวใจก่อนจบการแสดงทุกครั้งผ้าสีแดงที่ชี้ล่อวัวกระทิงนั้นนอกจากจะดึงดูดสายตาผู้ชมให้ตื่นเต้นเร้าใจแล้วยังช่วยกลบเกลื่อนตอนเลือดสาดอีกด้วยนี่จึงเป็นสาเหตุที่ใช้ผ้าแดงในการล่อวัวกระทิงนั่นเองวัฒนธรรมนี้เป็นการทรมานสัตว์อย่างมากจึงทำให้คนที่เคยไปดูแล้วเนี่ยไม่ปรารถนาที่จะไปดูซ้ำจึงทำให้การสู้วัวกระทิงในปัจจุบันไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปวัฒนธรรมนี้จึงค่อยๆเลือนหายไปเลือนหายไปเลือนหายไป แล้วพบกันใหม่ You Know What ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย